สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะจะชวนมาทำสเต็กหมูไวท์ซอสค่ะ ในช่วงกักตัวนี้นะคะ สเต็กหมูสามารถทำเองได้ง่ายๆ สูตรแบบบ้านๆนะคะ แต่ว่าอร่อยค่ะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ส่วนผสมในการทำไวท์ซอสนะคะ มีส่วนผสมนะคะ เครื่องปรุงเพียงแค่ไม่กี่อย่างค่ะ ก็มีนมข้นจืดนะคะ เกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็เป็นซอสปรุงรส seasoning นะคะ ยี่ห้อที่เราชอบได้เลยค่ะ ส่วนผักนะ ปู้ก็เอาผักที่มีติดในตู้เย็นนะคะ ก็มี butternut นะคะ แล้วก็มีเห็ดนะคะ มีเห็ดฟางนิดนึง แล้วก็เห็ดนางฟ้าอีกนิดนึงค่ะ ส่วน porkchop นะคะ หรือว่าสันนอกติดกระดูกนะคะ ปู้ได้มาแบบชิ้นเล็กนะคะ ใช้ 2 ชิ้นนะคะ หมักด้วยเกลือนะคะ พริกไทย แล้วก็โยเกิร์ตนะคะ รสโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หมักทิ้งไว้ 1 คืนนะคะ เตรียมเอาไว้ก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นเนยค่ะ จะเลือกใช้เป็นเนยจืดหรือว่าเนยเค็มก็ได้ แต่ว่าเวลาทำอาหารนะ ปู้ชอบใช้เนยเค็มค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพาสลีย์นะคะ นี่สามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคะ ถ้าเผื่อใครไม่มีพาสลีย์ของฝรั่งนะ ก็สามารถเลือกใช้เป็น ผักชีนะคะ ผักชีบ้านเรานะคะ หรือว่าเป็นขึ้นช่ายก็ได้นะคะ ใช้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็อันนี้เป็นหอมแขกค่ะ นำมาซอยนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จริงๆก็อยากจะแนะนำให้ใช้เป็นหอมแขกนะคะ หรือว่าเป็นหอมใหญ่ก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้เป็น หอมแดงแบบไทยนะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะฉุนเกินไปค่ะ อันนี้ค่ะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ สับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เตรียมใส่ภาชนะเอาไว้นะคะ ตั้งกระทะค่ะ อันนี้ปู้จะทำสเต็กด้วยการใช้เตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ เรื่องน้ำมันนี่ก็เหมือนกันนะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้าเผื่อใครไม่มีน้ำมันมะกอกนะคะ ใช้น้ำมันพืชชนิดอื่นๆก็ได้ที่มีติดบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปาล์ม น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันคาโนล่า น้ำมันดอกทานตะวันอะไรก็ได้ค่ะ ทีนี้ในระหว่างที่เราย่างหมูนะคะ ก็จะมาผัดผักก่อนค่ะ เอาผักผัดเนยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่เนยเค็มลงไปค่ะ แล้วก็แบ่งนะคะ แบ่งตัวหอมแขกสับ แล้วก็พาสลีย์สับนะคะ ลงมาผัดด้วยนิดนึงค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ จะเก็บไว้ทำตัวซอสนะคะ นี่ค่ะ ใส่ butternut ลงไป อันนี้ปู้ได้มาราคาถูกมาก จากตลาดอินทรีย์แถวบ้านนะคะ ราคาถูกมากๆ แล้วก็รสชาติดี อันนี้ซื้อมาเป็นเดือนแล้วค่ะ ยังใช้ได้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ผัดให้หอม ผัดกับเนยเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตัว butternut นะคะ สุกนะคะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า butternut คืออะไรนะคะ มันก็เป็นพืชตระกูลเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตระกูลฟักทองค่ะ รสชาติก็คล้ายๆฟักทอง แต่ว่าความมันความเข้มข้นนะคะ ของรสชาติอาจจะไม่สู้ฟักทองบ้านเรานะคะ ทีนี้ก็ใส่เห็ดลงไปแล้วปู้จะปรุงรสนะคะ ด้วยเกลือนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ พริกไทยนี่ก็แล้วแต่ชอบเลย ใครจะใช้พริกไทยขาว พริกไทยดำ พริกไทยสีชมพูอะไรที่มีติดบ้านเราค่ะ ไม่ต้องไปสรรหาที่อื่นนะคะ ใช้ของที่มีในบ้านเรานะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้จะขอเกรียมนิดนึงนะ ปู้ชอบผักนะคะ ผักเวลาที่ผัดหรือไปอบไปย่าง ให้มีเนื้อข้างนอกนะคะ ให้ตัวผิวข้างนอกให้มันเกรียมๆนิดนึง มันจะหอมมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ทีนี้ก็ <laughs> ใส่น้ำ ไม่ใช่น้ำมันสิ ใส่เนยค่ะ พูดผิดอีกแล้วขออภัยด้วยนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ เป็นคนชอบเนยมากๆนะคะ ชอบความเป็นเนยอ่ะ มันอร่อยดีนะคะ บางคนอาจจะใส่น้อยน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันมันหรือว่าเลี่ยนเกินไปเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ตัว porkchop ที่เราย่างนะคะ กลับด้านนะคะ แล้วก็ย่างจนสุกเหลือง หอมมากๆเลยค่ะ เนยอีกแล้วค่ะ <laughs> ชอบเนย ใส่ให้มันชุ่มๆนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเผื่อใครกลัวเลี่ยนกลัวอ้วนมากเกินไปนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แต่ว่าปู้เป็นคนชอบเนยมากๆ ก็ทุกอย่างที่ทำนะคะ ใส่อาหารฝรั่งที่จะใส่เนยเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สีสวย ผิวเหลืองๆทองแบบนี้นะคะ สุดยอดเลยค่ะ น่ากินมากๆ ทีนี้มาทำตัวไวท์ซอสนะคะ ใส่เนยเค็มลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ตัวพาสลีย์สับนะคะ พาสลีย์สับ แล้วก็ตัวหอมแขกสับค่ะ ผัดกับเนยนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ อันนี้ใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะ ผัดไปเรื่อยๆ หอมมากๆ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเผื่อใครไม่มีพาสลีย์หาไม่ได้ใช้ผักชีค่ะ ใช้ผักชีใช้แทนกันได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นขึ้นช่ายก็ย่อมได้ เช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ผัดให้หอม ก็ปูจะผัดผักให้เกรียมนิดๆเนี่ยค่ะ จากนั้นก็ใส่ตัวนมข้นจืดลงไปค่ะ มีบางคนอาจจะสงสัยว่าใช้อย่างอื่นได้ไหม จริงๆ สูตรดั้งเดิมนะคะ จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ แต่ว่าอันนี้ปู้มาดัดแปลงนะคะ ให้เป็นสเต็กแบบบ้านๆ แล้วก็วัตถุดิบราคาถูก หาได้ง่ายมีติดบ้านไว้ด้วยนะคะ นมข้นจืดใส่ลงไปแล้วนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ จากนั้นก็ปรุงต่อนะคะ ด้วยพริกไทยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะเหยาะซอสนะคะ เป็นซอสปรุงรส seasoning นะคะ อันนี้แค่เห็นขวดก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ไม่ต้องบอกยี่ห้อ ทุกบ้านน่าจะมีติดบ้านอยู่แล้วค่ะ ปู้เชื่ออย่างนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เร่งไฟแรงขึ้นนิดนึงค่ะ แล้วก็กวนนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคะ เคี่ยวนะคะ ผัดเคี่ยวจนส่วนผสมเขาข้นขึ้นนะคะ จริงๆใช้เป็น ถ้าเผื่อเป็นแบบเครื่องปรุงราคาถูกนะคะ นอกจากนมข้นจืดแล้วสามารถใช้นมสดได้เช่นเดียวกัน แต่ปู้ว่ารสชาติเวลาเอามาทำเป็นสเต็กแบบบ้านๆแบบนี้นะคะ นมข้นจืดจะมีความหอมมันมากกว่าค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาแค่พอข้นนะคะ เพราะว่าเวลามันเย็นแล้วนะคะ มันจะข้นขึ้นอีก 2 สเต็ปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตักราดเลยค่ะ โอ้โห น่ากินมากๆ แล้วก็เป็นการทำสเต็กแบบบ้านๆนะคะ เครื่องปรุงหาง่ายราคาถูก และที่สำคัญนะคะ คือรสชาติอร่อยมากๆ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ รับรองว่าถูกใจทุกๆคนแน่นอนค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ